ไปแย่งปลาน้าบอลดีกว่า ไปแย่งปลาน้าบอล ปลามันอยู่ฝั่งนี้ปลาน่ะ นี่ฝั่งนี้ หมามันชอบไล่ฝั่งเนี้ย โดนฝั่งเนี้ยวันนั้นมันกัดผิดอยู่จำได้ ตรงนี้น้ำตื้นๆเนี่ย ต้องรีบตี อ้าวเงียบเลย <laughs> หาเอ้ย มีคนตีไปแล้วมั้ง บอกแล้วปลามอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ใส่สวยด้วย ปลามอยู่ฝั่งนี้บอกแล้ว ยักษ์ยาง ยักษ์ยางครับผม <laughs> เดี๋ยวขิงน้าบอลนะ น้าบอลเนี่ยหมายเนี่ยมีตัวน้าบอลเนี่ยเห็นปะเนี่ย <laughs> เนี่ยหมายเนี่ยมีตัวน้าบอลเนี่ย <laughs> ฝากด้วยครับ ฝากไปด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางบอกเดี๋ยวฝั่งนี้มีตัว นี่ครับไซส์สวยเลยเกือบครึ่งโลครับผม ซัดเจ้ายักษ์ยางเข้าไปเต็มปากเต็มคำเลย
ปลา2 ขีดบอกครึ่งโล
โอ้ดูไซส์สก่อนดู โอเคฝากด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผม
ปลา2 ขีดบอกครึ่งโลอะครับ
สุดยอดมากครับ ไปละไปละ จอดก่อนตรงนั้นนะจอดก่อนนั่นนะมันมีแอ่งน้ำอยู่ ขี่เลยอะขี่ชอบขี่เลยปลาเขาอะ โอเคครับผมสุดยอดมากครับ ยักษ์ยางนี่ไซส์สวยเลย